ลองมาทำน้ำพริกปลาทูป่นนะคะ แต่ว่าทำจากปลากระพง พอดีซื้อปลามาแล่เนื้อไว้ แล้วก็ทอดส่วนหัว แล้วก็ส่วนที่ติดกับหนังหรือกระดูกก็เลาะเนื้อออกมานะคะ แล้วก็มาตำน้ำพริกปลากระพงป่น ไม่รู้จะเรียกว่าปลาทูหรือปลากระพงดี ก็เริ่มตำ หอมกระเทียม พริกชี้ฟ้านะคะแล้วก็ตำให้แหลก เสร็จแล้วก็เอาปลาที่เราได้มานะคะ ที่จากหัวมันได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอ่อเอาสองอย่างมารวมกันนะคะ ที่เราตำไว้หอมกระเทียมพริกมาตำรวมกันกับ ปลาที่ตำละเอียดแล้วนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไป นะคะ แล้วก็ คนให้ดี เสร็จแล้วก็เติมผงปรุงรสไปนิดนึง เราจะไม่เติมน้ำตาลนะคะ เพราะเนื่องจากว่าทั้งหอมกับพริกเนี่ยมันหวานอยู่แล้ว ใส่มะนาวเข้าไปนะคะ แล้วก็คลุกให้เรียบร้อย แล้วก็ชิมนะคะ ก็ตามรสเลยค่ะ แล้วแต่ที่ชอบเลยนะคะ ก็จะได้น้ำพริก ปลากระพงป่น ค่ะ ปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานได้เลย กับข้าววันนี้นะคะ เราก็จะมี น้ำพริก ปลากระพงป่นนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็แถมด้วยผักเคียงนะคะ มีไข่เจียว มีแอสพารากัส ผัดน้ำมันหอย แล้วก็เนื้อปลากระพงทอดนะคะ แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกนิดนึงค่ะ ไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ